สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับชาวนาคนนี้ค่ะในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนปี 2566 ค่ะวันนี้จะบอกว่ามาด้วยความดีใจค่ะเมื่อเห็นความคืบหน้าความชัดเจนเกี่ยวกับเงินไร่ละพันเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเกษตรกรเราค่ะใครอยู่จังหวัดไหนมาดูเลยนะตารางแผนการจ่ายเงินออกมาแล้วมี5งวดนะทุกคนค่ะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ 27 พฤศจิกายนนี้มาดูค่ะตัวเองอยู่จังหวัดไหนนะมาดูเลยก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบอกต่อกันด้วยเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนค่ะอัปเดตล่าสุดจากธกส.เลยนะคะที่จะประชุมคณะกรรมการบริหารในวันที่ 23 ที่จะถึงนี้นะคะเพื่อสรุปจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทหรือว่าเงินไร่ละพันครัวเรือนไม่เกิน 20,000 บาทนั่นแหละทุกคนค่ะโดยนะคะ plan ของเขาก็คือคาดว่าจะโอนเงินจำนวน 5 รอบค่ะโดยเริ่มโอนงวดแรกในวันที่ 27 พฤศจิกายนปี 2566 นี้โดยภาคอีสานนะคะพี่น้องอีสานบ้านเฮานะคะจะเป็นภาคแรกใครอยู่อีสานยกมือขึ้นนะคะโดยงวดแรกนะคะจะเริ่มโอนในวันที่ 27 พฤศจิกายนงวดที่ 2 วันที่ 28 พฤศจิกายนงวดที่ 3 เนี่ยครั้งที่ 3 นะคะวันที่ 29 พฤศจิกายนและครั้งที่ 4 ค่ะงวดที่ 4 นะวันที่ 30 พฤศจิกายนและครั้งที่ 5 งวดสุดท้ายนะคะในวันที่ 1 ธันวาคมนี้นะทุกคนค่ะโดยแผนการโอนเงินนะคะงวดที่ 1 นะคะหรือว่าครั้งที่ 1 นะคะเริ่มที่ภูมิภาคนะคะภาคเหนือค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะน่านและแพร่นะคะต่อมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเริ่มไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะร้อยเอ็ด มหาสารคามและอุบลราชธานีนะคะต่อมาครั้งที่2นะคะหรือว่างวดที่2นะเริ่มที่ภาคเหนือค่ะจังหวัดลำปางค่ะเชียงรายพะเยา แม่ฮ่องสอนลำพูนพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีและจังหวัดตากนะคะต่อมาเรามาดูงวดที่3กันเลยนะคะครั้งที่3ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะจังหวัดบึงกาฬค่ะหนองบัวลำพูหนองคายมุกดาหารสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิและศรีสะเกษค่ะต่อมางวดที่4นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเริ่มไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ นครราชสีมา และยโสธรนะคะ ต่อมาครั้งที่ 5 นะคะ ครั้งสุดท้ายงวดสุดท้ายนะ ทุกคนยังจำกันได้ไหมก็คือวันที่ 1 นะ 1 ธันวาคมปี 2566 นะ เป็นงวดสุดท้าย ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะ ภาคแรกค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีจังหวัดเลยและอำนาจเจริญนะคะ 2 จังหวัดนี้ ต่อมาภาคกลางค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นนทบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท ปทุมธานี สระบุรี และลพบุรีค่ะ ต่อมาภาคตะวันออกค่ะ จังหวัด ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ และตราดค่ะทุกคนค่ะ จังหวัดตราดนะ ต่อมาค่ะภาคตะวันตกนะคะ จังหวัดราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อมาภาคใต้นะคะ จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลาค่ะ และนราธิวาสนะคะ ต่อมาค่ะ ในภูมิภาคนะคะ สุดท้ายคือนครหลวงนะคะ ก็คือในเขตกรุงเทพมหานคร ทุกคนค่ะนี่คือแผนการโอนเงินนะคะ หากวันที่ 23 นี้บอร์ดใหญ่นะ ธนาคารกลางธกส.อนุมัติปุ๊บ แผนการโอน 5 งวดนี้จะถูกนำไปจ่ายให้กับประชาชน ถูกดำเนินการไปตามระบบตาม plan นี้เลยเนาะรอลุ้นรอรับกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องหมามี Oscar ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนคะหากมีเรื่องราวหรือว่าความคืบหน้าอะไร จะรีบมาอัปเดตให้ทราบทันทีนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากเพจกรุงเทพธุรกิจนะคะสำหรับภาพประกอบขอขอบคุณเพจ Facebook นะคะ จากประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมนะทุกคนค่ะ รอลุ้นกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย